หอมมากเลยนะครับ ตอนนี้หอม กลิ่นทั่วกระทะนะครับหอมกลิ่นน้ำพริก ข้าวผัด พริกเผาปลาย่างนะครับ วันนี้วันนี้เรามีเครื่องเคียงมีทั้งแตงกวามะเขือมะม่วงนะครับก็ ปลาสวายทอดนะครับกินคู่กับข้าวผัดน้ำพริกของเราวันนี้ จนไม่อยากวางช้อนเลยนะครับ สวัสดีครับ ครัวลุงแซมมาอีกแล้วนะครับวันนี้ข้าวผัดพริกเผาปลาย่างนะครับเมนูนำเสนอทำโคตรง่ายนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับว่าเป็นยังไงไปครับไป ก็วัตถุดิบที่ใช้นะครับ ก็จะมีหลักๆคือข้าวครับ ข้าวกับน้ำพริก น้ำพริกเผาปลาย่างนะครับของคุณเพ็ญศรีนะครับที่ส่งมาให้เราลอง ได้ทำในวันนี้ครับ หลักๆนี้ใช้สองอย่างครับ แล้วก็ จะเป็นผักผักสดนะครับมีแตงกวามะเขือ ครับแล้วก็เป็นพริก จินดาเอาไว้ซอย ใส่ข้าวผัดของเรานะครับ ส่วนส่วนผักส่วนผักนี่เรา จะไว้กินกับน้ำพริกครับ ไว้แก้ม ต่างหากนะครับครับเดี๋ยวไปดูวิธีการนะครับ เมนูนี้ เมนูอย่างง่ายนะครับไม่ต้องมีเครื่องปรุงอะไรมากมายนะครับ ข้าวน้ำพริกจบนะครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการครับ ข้าวสวยที่เราเตรียมไว้นะครับ น้ำพริกเผาปลาย่างนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะเอาน้ำพริก ไป ขยำกับข้าวก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปผัดทีหลัง นะครับ แค่ขยำกับข้าว อย่างเดียวก็ก็น่ากินแล้วนะครับ
Okay.
อันนี้เดี๋ยวเราไปผัดตามที่เราสะดวกเลยนะครับ สามารถใส่เนื้อสัตว์นะครับเพิ่มไป เพิ่มอีกได้นะครับแล้วก็หรือว่าจะไม่ใส่อะไรก็ได้นะครับเอาตามแต่เราสะดวกนะครับอันนี้อันนี้ผมพอดีมีหมูยอเหลืออยู่ในตู้ครับเดี๋ยวผมจะเอาหมูยอลงไปไปผัดด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยว เราคลุกเคล้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปผัดกันนะครับไปครับ ใส่น้ำมันไปหน่อยนะครับนิดเดียว พอละ กระเทียมนะครับเทียมสับ แล้วก็ตามด้วยหมูยอนะครับ แล้วก็ข้าวที่เราคลุกไว้นะครับใส่ไปเลย คงเคงคงเคงเหมือนเดิม ผัดเลยครับ เริ่มกลิ่นหอมลอยมาแล้วนะ กลิ่นหอมกระทะนะครับกลิ่นหอมน้ำพริก เมนูนี้ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายเลยครับ หยอดน้ำปลานิดหน่อยจบ หอมกลิ่นน้ำพริกแล้วนะครับอันนี้ ไม่รู้ว่า หอมลอยออกไป นอกหน้าจอหรือเปล่าหรือเปล่านะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาหน่อยนะครับ น้ำปลาหนึ่งช้อน หอมมากเลยนะครับตอนนี้หอม กลิ่นคั่วกระทะนะครับหอมกลิ่นน้ำพริก แล้วเสร็จครับ เมนูง่ายๆนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวผัด พริกเผาปลาย่างนะครับ สีสันน่ารับประทานเหลือเกินเลยครับเมนูง่ายๆนะครับโดยที่ไม่ต้องมีเครื่องปรุงอะไรมากมายนะครับ ใส่น้ำปลาช้อนเดียวจบนะครับ กับน้ำพริก เผาปลาย่างนะครับ มาครับเดี๋ยวเราไปตักใส่จานลองชิมกันนะครับ อ่ะมาครับ ข้าวผัดพริกเผาปลาย่างเมนูแนะนำทำโคตรง่าย มาครับจัดไป ยอดครับ หอมกลิ่นพริกเผาปลาย่างนะครับ
Okay.
ก็ นี้เรา จัดพริกเพิ่มมาอีก เสี้ยวหนึ่งนะครับ เผ็ดสะใจครับ อ่ะจัดไปคำนะครับเดี๋ยวปลาด้วยรอบนี้ก็ปลาด้วย จัดพริกไปด้วยนะ อ่ะมาครับ ยอดครับจนไม่อยากวางช้อนเลยนะครับ วันนี้วันนี้เรามีเครื่องเคียงมีทั้งแตงกวามะเขือมะม่วงนะครับก็
Okay.
ปลาสวายทอดนะครับกินคู่กับข้าวผัดน้ำพริกของเราวันนี้ แล้วก็มีพริก จินดาซอยโรยข้างบนไว้ ไว้แก้มนะครับเมนูง่ายๆสไตล์ลุงแซมนะครับที่เรามานำเสนอในวันนี้นะครับ น้ำพริกกระปุกเดียวครับกับเครื่องเคียงนะครับที่หาได้ง่ายๆนะครับไม่ต้องออกไปตลาดซื้อให้ยุ่งยากนะครับกับเมนูง่ายๆสไตล์ลุงแซมนะครับในวันนี้กับน้ำพริก นะครับที่เรา ลองมานำเสนอในวันนี้นะครับมาทำเป็นเมนูนะครับ ของคุณเพ็ญศรีนะครับน้ำพริก น้ำพริกเผาปลาย่างนะครับไม่แต่งสีไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับก็ ใครสนใจก็ลองไปเลือกซื้อหากันได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านบนนี้นะครับแล้วก็ลองไปเลือก ซื้อกินกันนะครับลองทานกันดูนะครับ ไม่ผิดหวังครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับส่วนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เรานะครับแล้ว อี พี หน้าเราจะมาทำเมนูอะไรนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไป จัดไปอร่อยมาก รอครับ กับเมนูง่ายๆนะครับสไตล์โรงแรม มีของ
Okay.
วัตถุดิบหาง่าย วัตถุดิบที่ หาได้ในบ้านนะครับ เป็นหมูยอหรือว่าใครจะใส่เนื้อสัตว์ อย่างอื่นเพิ่มไปก็ได้เป็นหมูเป็นไก่แต่วันนี้ผมใส่หมูยอนะครับก็เพิ่มความอร่อยไปอีกอย่างหนึ่งนะครับก็สำหรับวันนี้ไปกันครับบ๊ายบาย ไป